มันตายค่ากระสอบมันไหม
มึงดูเจ้าว่าคักบ่
ฮะ อู้ยมอด
แมนทุกศูนย์เดิกถึกหมดปีนี่
อืม
พวกได้เอาไปเก็บไว้ช่วยหมดเลยนี่ เนี่ยใครมันกับฟอ
อันนี้จักเดือนคะนี่
ฮะ
ได้จักเดือนเก็บไว้จักเดือนแล้ว
โอ้ยหลายเดือนเลยเด้มันปลูกในสวนบ่เลยนี่
หลายเดือนปลูกในศูนย์พอเรารักษาพันธุ์
ปลูกในสวน
อ๋อ
ซื่อ
ตั้งแต่ฤดูที่แล้ว
รักษาพันธุ์ซื่อแหมมันบ่ได้เฮ็ดอะไรแจก
อืม อ๋อ
นี่
ผู้ใดไหม
เนี่ยเลยบ่กล้าให้ว่าผู้ใดมันจะว่ามันเป็นตะนายบ่ซั่นหมด
อืม อืมหลายค่ะ
อันที่บ่ได้นั่นบ่แม่นหยังนี่คือหมอดมันคักแบบนี้แม่เลย
พูดมึงดู
ป้าเต็มเลย
บ่ให้แม่คุณน่ะ
มันเม็ดปอบ่นี่แม่
โอ้เยอะจัง
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยแต่ละกระสอบ
อืม โอ้ย เสียหายเยอะเนาะ
ปิด 2-3 ตันแล้วครับ
โอ้ตายแล้ว
แทนที่จะได้
ปีนี้
ถั่วส่งชดเชยฤดูแล้ง
อืมเสียหมดเลย
เนี่ยมันถึกยาล่มแล้วมันตายนะ
อืม เออเอาตัวใดล่มคะนี่ ฟอส ฟอสฟินบ่
ตู แมน
หรือว่าเมทิล
เนี่ยเห็นว่าไข่มันฟอเนี่ย
เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยว่าให้แบบอันนั้นบ่ได้เลยสิกระท้อให้เนี่ย
อืม เอาอย่างอบลมอบคะเอาฟอสฟินหรือเมทิลโบไมด์
อยู่ในห้องจำบ่ได้
เออมึงดู เจ้ามันเข้าแต่ยามแต่มือมันกัดมาเลยนี่เห็นบ่
โอ้ดู เสียหายเยอะจังเลย
อะไรก็เลยบอกว่าให้ฟักไปปอกบ่ได้
อืมอืมมันสิเสียชื่อเสียง
บ่แม่นครับ
<laughs> มันสิเสียชื่อเสียง
เอาไปปอกมันจะบอกว่าเอาไป12โลกูได้บักทั่วโลเดียวอะนะ
แต่ว่า ทางศูนย์อื่นเขาก็สิเข้าใจอยู่ดอกที่เอาไปแล้วนะ
ค่ะค่ะ
ก็แนะนำก็เลยเอาไปแล้วให้ฟ้าวแกะปลูกทันทีเลย
อ๋อ อืม
เอาไปไว้สิจะรอปลูกบ่ได้
มันเป็นแบบอันมันเข้าไปเจาะข้างในแล้วมัน
มันวางไข่ไว้ข้างใน
วางไข่ไว้ข้างในบ่แล้วมันค่อยเจาะออกมาทีหลัง
แม่น ใช่
คือนี่แม่อาจารย์ยานินไอ้
ใช่ มันไปวางไข่ตอนนี้
ฟักจังเสีย
อืม
เจ้าวะ
เจ้าอาจสิ
มันอาจสิตอนความชื้นแต่ว่าเราได้วัดบ่ความชื้นก่อนเก็บอะ
อุ้ยเอาเขามาก็
บ่ ตาก
ตากแดดด้วยล่ะ
แล้วก็กระทอเบิ่งว่าเปลือกร่อนบ่ถ้าเปลือกร่อนเฮาก็เจ็บนี่
อืม
อืม
บ่มีเครื่องวัดความชื้นบ่
มี
เฮาบ่มีอยู่แต่เฮาบ่ค่อยเฮ็ดนะ
อืมที่จริงมันอาจต้องวัด
เนี่ยแล้วมันก็เห็นมาเนี่ย
อืม
มันแทบจะไม่มีรูเลยแต่เวลานั้นมันเข้ามาฟักตัวอยู่ในนี้
อืม เออ ไม่ได้เสียไปเลยเนาะ
แม่นครับ
ถ้าจะมีทั้งสิก็สิได้อยู่ดอกนี่แบบนี้ก็สิปลูกได้อยู่
โอ้เสียหาย เออนี่ได้อยู่อันที่บ่โดนบ่โดนกระเทาะ
แล้วบัดนี้ไอ้มันบ่ได้ตายทั้งหมดน่ะนะ
อืม
ก็เลยห่วงก็เลยว่ากระท้อให้แล้วผู้เอาไปฟ้าวกระท้อปลูก
อืม โอ้แต่ว่าพันธุ์นี่งามเด้นี่น้องมักมักอืม
งามอยู่ขอนแก่นแดงนี่มันหั้งบ่มีผู้ใช้ประโยชน์มัน
แล้วก็ แซ่บแซ่บเดี๋ยวสิไปหาหม่องพื้นที่ให้อยู่ดอก
อืม หมายถึงว่า
พื้นที่หม่องนี้ล่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวสิ
จ้างให้คัดฟักจังซี่ไปเฮาก็ว่ามั่นใจว่ามันมี
พ่อ
อืมอืมอืม
ไข่อยู่ในนี้บ่
เอออันจั่งซี้บางที่ก็อาจจะโดนทำลายแม่นบ่คะ
แม่นครับเพราะว่านี่ไอ้อาจสิมีหูดำๆจังซี่มันเจาะไข่เข้าไปไว้แล้วไง
เออ อืมอืมอืมโอ้แต่เสียหาย
เนี่ย เฮาเลยบอกว่าถูกไง
ต้องเสียเลยแกะให้มันบ่คะ
เลยแกะให้ดีกว่าไง
เออแม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่มันคือโอ้เสียหายหลายคักเนาะ
คันเกิดไอ้จานยานินเอาไปลูกน้องเอาไปพักไว้เนี่ยไข่มันอยู่ในเนี่ยมันเป็นโตขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันก็ทำลายอีก
เออ เออแม่นอยู่ โอ้ เสียดาย เสียดายจังเลยอะ พันธุ์สวยๆเนาะ เสียหาย เดี๋ยวสิอัน
ช่างมันไหนบ่อยู่ใน list ที่ต้องแจกจ่ายอะแหม
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวหนูขอไปลองให้เพิ่นลองเบิ่งก่อนค่ะปีนี้ เดี๋ยวสิเอา
โอ้ยอยู่อุดรเต็มอยู่
รูป เดี๋ยวสิเอารูปส่งไปให้อัน พี่เพิ่นช่วยดูให้อีก มันน่าจะเป็นมอดแล้วเนาะ
มอดครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าหลักมันคือสิเป็นพวก
บ่แม่นด้วงขาโตเด้นี่เป็นมอด อืม
มันสิกินพวกฟักหนาๆจังขอนแก่น6เป็นหลัก
เอาติมันมักขอนแก่นหกติ
แม่นครับหลังจากทำลายขอนแก่น6หมดแล้วมันยังสิมาเข้า
อ๋อ
พวกนี้
อ้าวเหรอเอ้าสังเกตได้จั่งใดนี่ก็สิฮู้ว่ามักขอนแก่นหก
ก็คือมันอยู่ร่วมกับขอนแก่น6กันบ่ในห้องเย็นดาว
อืมอ๋อ
มอดเต็มเลย
อ๋อ
ขอนแก่น6หมดแล้วมันจังสิมาหาเขาพวกนี้
อ๋อติ
8กับไอ้ตัวนี้พวกเนี้ย
แสดงว่ามันมักมันแม่นบ่
ไทยนานเก้าน่ะหลังสุด
อ๋อเออ
ในกระบวนการทำลายทั้งหมดไทยนานเก้าจะเป็นพันธุ์ที่จะโดนที่หลัง
อืม
มันต้องเล่นพวกนี้ก่อนเนี่ยพวกเปลือกหนาๆแบบนี้
เอ้ามันอ๋อมันเจาะเข้าไปแม่นบ่
แม่นครับมันเจาะเข้ามาว่างไข่ไว้ข้างในเลย
อืม โอ้
เนี่ยไก่ไทยนานเก้าพวกที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นไอ้ชุดสุดท้าย
มันบ่ค่อยเข้าแม่นบ่
ไปเบิ่งนั่นมันยาหยังที่ใส่บ่
เม็ด
เนี่ยเห็นมั้ยเนี่ยไอ้พวกไอ้เปลือกหนาๆลักษณะอย่างเสียเนี่ย
แม่นเมทิลโบรไมด์บ่
อืม
โอ้ยเสีย
เมทิลหรือฟอสฟินซั่นเด้มัน
นั่นเห็นมันน่ะตัวมันยังไตอยู่เลยนะ
เออย้านแม่นเมทิลอยู่โอ้ยัง
ใช่ล่ะ
นี่มันดูชื้นๆนะนี่เนาะกระสอบเนี่ย เป็นน้ำมันมานำกระสอบบ่คะ
นี่เห็นมันเนี่ย
มากระสอบมากระสอบ
นั่นน่ะมาน้ำกระสอบน้ำแล้วก็อันนี้น้ำเห็นมันนี่เต็มเลยน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นเอาพุ่นน่ะ
โอ้ อืม โอ้ตายๆๆๆ
เนี่ยเฮาไปซื้อกระสอบมาเนาะ
เนี่ยเห็นมันเนี่ยมันไต
อ๋อมันบ่แม่นเดี๋ยว โอ้บ่แม่นด้วงขาโตเว้ย
ไอ้
เป็นมอดอืม
หมอดง่วงสร้างนะถ้าเอิ้นเบิ่งดีๆอ่ะ
แม่น เออๆมัน
เห็นมันน่ะมันว่าแม่นหน่อยๆไหม
โอ้ยเยอะมากเลย มันคือเขาทำลายคักแท้
อะไรไอ้ห้าลังคนขอมาทางนี้บ่ให้ว่ามันหยังได้ครับปัญหาตัวนี้ล่ะสิมาเรียนทางนี้ขึ้นน่ะนะ
มัน อายุมันบ่ มันอาจจะบ่นานแม่นบ่คะนี่
คือขอนแก่น6หมดไงมันเลยมาลงพวกนี้
บ่อายุของตัวด้วงเห็นไหมตัวมอดเห็นไหม
บ่ฮู้ครับยังบ่ฮู้จักอายุเลย
เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันอายุ วงจรชีวิตมันเท่าใดเพราะว่า มันคือทำลายเร็วคักแท้ซั้นเดะ
ใช้เวลาอาทิตย์เดียว
แม่นบ่อืมมันเร็วอะมันดูเห็นมันเสียหายหลายคัก
แม่น อาทิตย์เดียวอะคือเรียบเลยนะ
อืม โอ้ย
แต่ว่า มันสิมักพวกฟักหนาแบบนี้ล่ะจารย์ยานี่เนี่ยมันจะมักฟักหนาๆแบบพวกนี้แบบขอนแก่น 6เป็นหลักเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
อืม อืม โอ้เสียหายเสียหาย
เนี่ยไทยนั่นเก่าก็บ่แม่นว่าบ่ถูกเนี่ย
โดนบ่ไทนั่นเก่าโดนหลายบ่
ไทยนั่นเก่าพวกไอ้สุดท้าย
อืม
หลังจากมันกินจนหมดแล้วมันยังสิมาเล่นไทยนั่นเก่า
อืม
เนี่ยเห็นบ่เนี่ยไทยนั่นเก่า แต่ว่าเห็นมันน่ะโตมันสิบ่กระจายหลายแบบไอ้พวกนั้นปานใด
อืมอืมอืม
น่ะ
เปลือกบางบ่ค่อยมักบันเถาะ
แม่นครับ
อ๋อเออแปลกเนาะเป็นหยัง
แต่ว่าการเรียนคือกันน่ะ เห็นนั่นน่ะ เนี่ยเห็นว่าไอ้
อืม
ตอนเฮาที่แรกมันไม่มีอะไรเลย
เนี่ยมองไม่เห็นเลยอืม
เนี่ยไม่มีอะไรเลย
เห็นแต่จุดเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยจุด
พอแกะออกมาน่ะเป็นตัวแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคัดฝักให้บางทีก็ไม่มั่นใจ
โอ้ อืมอืม ก็จึงได้ว่าแบบฝักข้างนอกแบบนี้อาจจะข้างในอาจจะมีเนี่ย
แมนครับฝักข้าง
ดำๆนิดนึงนี่เนาะ
แมนครับข้างนอกสวยงาม้แต่ข้างในน่ะมีแล้ว
โอ อืมอืมโอ้แต่ไทยนั่นเก่าเขา
เนี่ยมันเอาไปอันผู้ใดก็จะคิดว่าสิมีมอดตัวใหญ่ขนาดนั้นอยู่ในนี่เนาะ
อืม
พอแกะออกมามันเปลี่ยนตัวไตดึบๆอยู่
โอ้ เออ ไทยนั่นเก่า เสียหายเยอะมากเลย
ขอนแก่นหกตัวนี้ชุดสุดท้ายซื้อได้มันเลยรอด
ดีอยู่มันได้
เป็นสารตัวไหนคะสารล่ม
อาจารย์ยังไม่ดี ยุคได้ส่งพ่อเกิดวัตถุศูนย์แล้ว
เออ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าแกใช้อะไรรม สารรม นั่นเมทิลปะหรือว่า ตัวสารตัวใด อลูมิเนียมฟอสไฟล์อ๋ออลูมิเนียมฟอสไฟล์เป็นส่วนพวกฟอสฟินฟอสไฟล์นั่นบ่
แม่นครับ
อืมอลูมิเนียมฟอสไฟล์
เราพยายามทำทุกวิถีทางแล้วแต่เราก็แพ้มัน
อืมต้องได้ใส่เคมีเนาะ
แม่นครับ มองยังไงคือปีนี้
คือสามันอลูมิเนียมฟอสไฟล์
ห้ามกิน
อืม แต่ว่ามันก็งอกอยู่เนาะล้มได้
เอางอกครับ
แต่ว่าถ้าฟอสฟินนี่บ่รู้มันตายบ่แต่ฟอสฟินกินได้เด้หามือก็เอาไปกินได้
อันนี้ไอ้กำหนด7 มื้อ
อลูมิเนียมฟอสไฟล์ อ๋อค่ะค่ะโอเค
เวลาที่ผมมาหาลังเที่ยขอมาแล้วผมมาให้นะ
อืมอืมโอเคโอเค
คือเราไม่มีจะให้เพราะว่า
อืม
มันเยอะเกินไป เนี่ยของอาจารย์ยันนิ่น3กระสอบ
เอามาเอาได้ตอนใดคะนี่
เอาได้เลยครับนี่คน
โอเคโอเคเหลือแต่อันแกะอันบ่คะ
ครับอันแกเดี๋ยวจังโกกลับมาเอาตอนแรก
อันนี้ได้ขอนแก่น6กับขอนแก่นเก่าอันบ่คะอ๋อขอนแก่นเก่าขอนแก่น6-8อ๋อได้4,000เนาะ4กับไอ้ขอนแก่นแดงเนาะ
ขอ7 7 8 4-7เหมือน
เออบ่เป็นหยัง
เราไม่ได้มีเราไม่ได้มีสายผลิตเลยไม่มี
โอ้โอ้สวยสวยคัดแล้วจังสวย
จ้า
หมดหลาย
นั่นล่ะก็เลยเสียให้แบบนี้ไปดีกว่าถ้าให้ฟักไปก็
อืมอืมโอเคขอบคุณค่ะสิบ่ได้ถึงเนาะ
ไปแก้ออกมาก็สิแบบเห็นนั่นล่ะเห็นว่าบ่มีฮู้แต่ว่าโตดิ้นเดวๆอยู่ใน
อืม แม่นอยู่
เม็ดเลย
เดี๋ยวไปเอาน้ำหนูเด้อถ้าไทบ้านหนูผลิตได้เด้อไปซื้อเด้อ
มันบ่อยู่ในสายผลิตแหม
ขอนแก่น แม่นบ่
อุดรปนอื้อเลยเดี๋ยวนี้
รักษาไว้ซื่อๆบ่รักษาพันธุ์ไว้ซื่อ
ครับ รักษาพันธุ์ไว้
อืม
ก็เลยตีว่าอันใดปอกให้เพิ่นนำเจ้าของสิเอาไปปลูกขยายอีกไม่อีกกันนะ
อืม อ๋อค่ะค่ะเอาดีแล้วล่ะ ที่จริงหนูอยากได้เอกลักษณ์จั่งซี้ล่ะดีมากเลยเดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่อำเภอสีชมพู มันแซ่บเด้นี่พันธุ์นี่เนาะที่จริงต้มแซ่บเนาะไท
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บ
บ้านคือบ่ค่อยมักว่ะ
ไทบ้านบ่มักศูนย์เฮาก็บ่ได้ผลิตแล้ว
เออไทบ้านมักขอนแก่น6
ในเมื่อไม่มี
แล้วเขาเห็นว่าหน่วยใหญ่ติดง่ายให้น้องเก่า
กับไทน่านเก่า
เขาว่าเปลือก
ขัว
ไทน่าน
หนา
ขาย
เก่าแบบ เออขัวค่ะเออเออ
เขาว่าเปลือกหนา ถ้าเปลือกหนาไทบ้านนั่งเทียก็บ่เอา
ดูจะหวานเป็นยังไง
โอ้เปลือกมันหนามันปิดฟักยากมันบ่คะนี่
โอ้เดี๋ยวมึงดู
บ่ครับฟักติดดีอยู่
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก ปิดยากก็คือพันธุ์ไทยนั่นเก่า
เออนั่นติ
คันได้มาดแล้วปิดยาก
แม่นไทยนั่นเก่าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็แข็งแล้วเด้
แหมมันเหนียว
นี่ก็มีเลยนี่ก็มีมอดเนี่ย
ที่จริงมันน่าสิ
เบิ่งดีๆอะ
เออ
นั่นเห็นนั่นน่ะ
อืมเริ่มเข้าแล้ว
บ่มีหูนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะ
โอ้เก่งหลาย
<laughs> นั่นน่ะ <laughs>
โอ้ เสียหลายเนาะ
ได้ยังก็เลยได้
มันไม่ มันพร้อมฟักออกมันฟักออก
896ขอนแก่น
เออ
4,000
พันขอนแก่นนี่สิเอาไปจ่ายไปเป็นของฉีด8
เออก็คือบอก
คือมันบ่มีในระบบสิเอาไปจ่ายชดเชยพันนั้นเป็น
เป็นว่าไอ้
เอออ๋อ
24กิโลซั่นนะ
เออได้ค่ะเออค่ะ
ฉีดแปดเพิ่มไปบวกเอา
ค่ะค่ะได้
บ่ซั่นเฮาก็จ่ายบ่ได้ไง
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ จ่ายเป็นพันอื่นแม่นบ่คะ
เนี่ยเห็นว่ามันถึกยาแล้วมันตายค่าอยู่จังซี่นะผมก็เลยว่าเออมันใส่ได้นะ
อืมอลูมิเนียมฟอสไฟล์เนาะ
ครับ มัน
อืม
ตัวมันสิมาฟอตายอยู่ในนี้เลยนะ
อืม
ก็เลยมั่นใจว่าไอ้ยาตัวนี้อาจสิใช้ได้ดีอยู่ นะ
อืมอืม
มันไม่ได้ฟักเป็นตัวออกมามันตายก่อน
อืมแสดงว่าขนาดอยู่ในเปลือกมันก็ยังตายเนาะ
ครับก็เลย
แสดงว่ายามันซึมดูดซึมคักอยู่นี่
7 มื้อ
อืม
ขนาดคนก็ต้องแล่นเลยอะ
<laughs> โอ้สงสัย
นี่แหละคือสาเหตุที่บอกว่าเป็นหยังคือ
สงสัยปีหน้าต้องได้ฟล้มไว้เลยมั้งคะนี่
ต้องเริ่มเลยครับเจ็บเข่าก็ต้องล้มเลย
อืมเสียเลยโอ้เสียดายเบิ่งโอ้นี่ทิ้งเป็นเกือบครึ่งเลยเนาะ
มานครับถ้าให้ไป12โลเจ้าอาจจะได้บักตัว3โลนะเลยบ่มั่นใจว่ากูถึกยา
อืมอืมเห็น <laughs> เห็นแต่อาจารย์สุเทพว่าเพิ่นกำลังแกะอยู่ก็เลยว่าลงไปเบิ่งนำเพิ่นว่าซั่นว่าเลยลงมานี่ล่ะค่ะ อยากเห็นโตเต็มวัยมันนำค่ะ
อืมนั่นเห็นว่ามันไอ้ว่างไข่อะมันออกมา
อ๋อโอ้นี่หนอนมันเนี่ยนี่เนาะ
หนอนมันขนาดนี้มันยังบ่ตายทั้งหมดอะ
คักหลายโอ้เก่งแท้ อืม
มันจะมีไข่สองลักษณะไข่ในฝัก กับไข่นอกฝัก
อืม เออ
อีหลีไข่ในฝักกับนอกฝัก
ไข่ข้างนอกฟ้าก็มีติ
นี่ไข่นอกฝัก
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ข้างนอกเลย
แม่นครับเนี่ยอยู่ข้างนอกมีตัวนี่เห็นไหม
อ๋อเอานี่มันออกโตมานี่เลยบ่
แม่นครับมัน เนี่ยพวกข้างนอกฝัก
อ๋อ
แล้วก็พวกในฝักแบบบางหันเนี่ย
อืม อ๋อในฝักนี่เป็นโตหนอนเลยอยู่ในหันเลย
ในฝักมันเป็นหู
เป็นหูออกมาเลยเนาะ
แม่นครับมันจังสิเจาะออกครับพวกอยู่ข้างนอกเจาะเข้า
อืม อืมเอ้าอ๋อมันคือปรับตัวเก่งแท้ เนาะ
มันไอเนี่ยจังเสียมันยังไงเม็ดมันยังใส่ได้ด้วยนี่เพราะว่ามันว่างไข่มันไข่ติดไว้ซื่อเนี่ย
อืม
เนี่ยพอเฮาแกะปั๊บ นะ
แสดงว่าข้างในยังโอเคอยู่
ยังโอเคไงนั่น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นที่ฮู้ว่ามันทำลายจากทั้งข้างในทั้งข้างนอก
อืม ข้างในแสดงว่ามันเจาะเข้าไป
เจาะเข้าไปว่างไข่ไว้
วางไข่ไว้ไข่อยู่ในหันแล้วก็เป็นตัวหนอนกินออกมา
อ่า ครับอันนี้ก็คือหลังจาก
อ๋อวางข้างนอกมันก็หมูตัวเต็มไว้ใหญ่แล้ววางไว้ข้างนอกก็ได้อีก
มันก็สิเจาะเข้าไปกินแทนนะ
โอ้ มันคือเก่งแท้
ตัวแม่ลงไป
โอ้เอาเดี๋ยวหนูสิเอาไปถ่ายรูปโอ้เมีย
หาเที่ยวกับเป็นดวงนั่ง
เดี๋ยวหนูสิหาหนูสิไปเอาอันนั้นมาห่อเอาหนูสิไปเอากระดาษมาห่อเอา
แน่นอนนี่พวกกินจากข้างใน
หนูสิเอาไปถ่ายรูปให้อัน <laughs> ห่อเอาหนูสิไปถ่ายรูปให้พี่เพิ่นเบิ่งนำ เพราะว่าเราว่าไม่มีตัวเต็มวัยเหรอว่าซั่นว่ามื้อนั้นบ่เห็นตัวเต็มวัยอาจารย์จรส่งมาให้
โอ้ยหลายโพดมาเอาลวด
อืม อัน เดี๋ยวไปเอาตัวเต็มวัยมา